เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave soul เช่นเคยนะ ตอนนี้ก็อยู่เกมเดียวเลย ก็วันนี้มีอยู่ 2,200 เม็ดนะ ก็มาเปิดกาชานี้กันหน่อย กาชานี้หน้าตู้โอเคครับ แต่ผมชอบหลังตู้มากกว่า หลังตู้ดูดีจัด ดูดีแบบดูดีจัดๆเลย ตัวไหนก็ได้ครับ ดูดีหมด ก็นะฮะ สิ่งที่ผมอยากได้เลยก็คือป้ากับเคมปจิ ปูมัดไฟฮะ เคียวราคุ อุคิทาเกะ อุคิทาเกะ สองตัวหน้าตู้ผมไม่ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่นะ โอเค มี 2,200 เม็ดเปิดได้ประมาณ 10 สเต็ปนะฮะ สเต็ปละ 1,100 เม็ดนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง <coughs> โอเค สเต็ปที่ 1 ครับ 150 เม็ดฮะ ชิเอลกับโลกะหน้าตู้ <coughs> ผีเสื้อ1ตัว 2 ตัว 3 ตัวรุ้งมาฮะ สเต็ปนี้ได้แน่ แต่ว่าจะได้อะไรฮะ
悪いけれど、この状況を無関係だと投げ出せるほど、
ขอโทษนะฉันไม่เชื่อใจพวกยมทูต
僕は死神を信用していないんでね。
อิชิดะแน่เลยคำพูดนี้ อิชิดะอุริว ก็ดีครับ ตัวนี้ drop น้ำหอมนะ อันนี้ drop น้ำหอมแบบจริงจังละ <laughs> ครั้งที่แล้วมีการผิดพลาดนิดหน่อย แต่อันนี้ drop น้ำหอม สเต็ปที่ 2 200 เม็ด เฮลไปครับ สเต็ปนี้ไม่ได้ ไปลุ้นต่อกันในสเต็ปที่ 3 ครับ 250 เมตร จนถึงสเต็ปที่ 5 เลย 250 เมตรยาวๆนะฮะ ผีเสื้อ 2 ตัว 3 ตัว แล้วจะบินมา 3 ตัวเพื่อ เข้าหลังบิน 2 ตัวก็ได้ สเต็ปที่ 4 ฮะ ผีเสื้อ 2 ตัว 3 ตัวรุ้งมาครับ สเต็ปนี้
僕の正義を貫くだけさ。
แค่ยึดมั่นในความยุติธรรม โอเค เคราคุซุนซุย drop น้ำหอมนะเท่า 2 เป็นวอลเทคติดตาม วอลเทคน่ารักมากเลยครับ วอลเทคเป็นแบบ ลูกข่าง ใช่ ฟังไม่ผิดครับ เป็นลูกข่าง วอลเทคเป็นลูกข่างครับ แบบติดตามด้วย นึกภาพตอนมีลูกข่างติดตามเราอยู่ นะฮะ ต่อไปเป็นสเต็ปที่ 5 ตอนออกมาใหม่ๆเคโรคุคือตึงเลยนะแล้วก็โอคิตเกะฮะ แบบ ตึงจัดๆดีจัดๆเลย
心置きなく楽しめそうですね。
ท่าทางจะสนุกสบายใจแล้วสินะ มาครับตัวที่ผมอยากได้ป้าอุโรนะและสึกเขียว ตัวนี้เก่งฮะ แรง น่าจะตัวเดียวนะ โอเคตัวที่อยากได้มาแล้วหนึ่ง สองนี่หว่าเคราคุไปแล้ว ผีเสื้อ2ตัว3ตัว โอเคฉันขอปฏิเสธฮะ ปึ๊บอิชิดะอีกแล้ว
君も今日から鎌倉防衛隊の一員として共に戦おうではないか。
เอ้ยไม่ใช่ดิ คำพูดไม่เหมือนเดิม อ๋อคันออนจิครับ คันออนจิก็คล้ายๆกับน้าป๋องบ้านเราแหละคล้ายๆกับรายการล่าท้าผีอะไรประมาณนี้ถ้าใครเคยดูนะ เขาทำรายการเกี่ยวกับล่าท้าผีนี่แหละ ตอนหลังก็เลยมารู้จักกับพวกอิจิโกะนะฮะ สเต็ปนี้ไม่มี สเต็ปที่8ฮะ ผีเสื้อ1ตัว ไม่มี ไปลุ้นต่อกันในสเต็ปที่9เลย ผีเสื้อ3ตัว โอเคฉันก็ปฏิเสธครับ
ただのげんこつじゃ済まさん。
มันไม่จบแค่หมัดธรรมดา ได้ยินว่าหมัดก็มาเลยครับปูม่วง ปูไฟม่วงครับ ตัวนี้ PVP ดีครับปัจจุบันยังเล่นได้ดีอยู่ฮะ ตัวตึง PVP เช่นกัน สเต็ปที่10ครับ สเต็ปนี้สเต็ปสุดท้ายแล้วก็เป็นสเต็ปการันตีด้วยนะ ผีเสื้อ1ตัว
刀2本ってのにはなれねえが、
ไม่ชินกับดาบ 2เล่ม
こいつはなんだかしっくりきやがるぜ。
เคมปจิมาฮะ ตอบโจทย์ เรียบร้อย มาก็ดีเลย เคมปจิเจอกับอุโนะฮนะตอนที่เคมปจิยังเป็นเด็กนะฮะก็หมายความว่าเขาอายุก็รุ่นๆไล่ๆกันนะ คานออนจิอีกตัวหนึ่งคานออนจิมา2โอเคเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมได้ตัวอะไรกันบ้างนะ เรียงใหม่เฉพาะ5ดาวที่เพิ่งได้รับตกลงปุ๊บ คานออนจิมี2เลยครับโอ้ อิชิดะเขียว1ครับเคโรคุส้ม2ครับป้าอุโนะนะเขียว1ครับเผลอไปกดอีกแล้ว คันออนจิครับมี2ครับปู่ไฟมี1เคมปจิส้มมี1ฮะ ก็ สำหรับผมถือว่าคุ้มนะผมไม่ได้อยากได้ตัวหน้าตู้ไงประเด็นคืออยากได้พวกเคมปจิปู่แล้วก็ป้าอุโนะนะฮะก็ถือว่าดีครับอันนี้แจ่ม โอเคสำหรับใครที่เปิดก็ขอให้โชคดีนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้ที่นี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ